ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกันย์นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนเป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีกันย์นะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกันย์นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนเป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีกันย์นะคะ ชาวราศีกันย์ได้ไพ่9ดาบนะคะ ได้ไพ่ Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญ ได้ไพ่ of Eight of Cups 1ถ้วยนะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ คุณมีปัญหามีอุปสรรคนะคะ มีปัญหามีอุปสรรคต่างๆที่เจอในชีวิตณตอนนี้คุณมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณวิตกกังวล คุณคิดมาก คุณเครียดนะคะ คุณกดดันณตอนนี้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกอย่างนั้นนะคะ ชาวราศีกันย์ อยากให้คุณตั้งสติมีสมาธินะคะ ชาวราศีกันย์ ตั้งสติมีสมาธิ คุณค่อยๆดู ค่อยๆมองปัญหา คุณอย่าเพิ่งเครียดไปก่อนการนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันยังไม่เกิดขึ้น บางสิ่งบางอย่างมันยังไม่เกิดขึ้น แต่คุณก็วิตกกังวลแล้วก็หวาดกลัวมันก่อนแล้วหรือเปล่า ถ้าใครที่กำลังอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ ให้คุณตั้งสติฝึกทำสมาธินะคะ ตั้งสติฝึกทำสมาธิ แล้วก็แผ่เมตตาให้กับสัตว์ทั้งหลาย แล้วก็ท่องบทแผ่เมตตานะคะ แล้วก็แผ่เมตตาให้กับตัวเอง แผ่เมตตาให้กับผู้อื่น แล้วก็แผ่เมตตาให้กับตัวเอง มันจะมีบทสวดนะคะ คือคุณเครียด เข้าใจ เข้าใจ ค่าแต่ละท่านแต่ละคนถ้าเจอปัญหาอุปสรรคเข้ามาในชีวิตน่ะ มันทำให้จิตเราตกจริงมันเป็นเรื่องจริงมันเป็นเรื่องจริงมันทำให้เราหวาดกลัวหวาดระแวง มันถูกต้องใช่อยากให้เราแค่ ใช้คำแค่ว่าระวังอย่าประมาทอย่าใช้ถึงขั้นกับขั้นว่าระแวงนะคะถ้าระแวงเมื่อไหร่จิตคุณตกเมื่อนั้น นะคะเส้นกั้นบางๆระหว่างคำว่าอย่าประมาทระวังกับคำว่าระแวงมันใกล้กันมากนะคะมันใกล้กันมากนะคะ ถ้าคุณไม่มีสติไม่มีสมาธิคุณจะแยกไม่ออกคำว่าระวังอย่าประมาทแล้วก็ระแวงคุณจะแยกไม่ออกนะมันก็จะรวมกันมันก็จะตีกันมันก็จะทำสร้างความเครียดความกดดันต่างๆให้คุณนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มันจะเข้ามาคุณต้องตั้งสติรับมือมันให้ดีนะคุณต้องคิดวิเคราะห์นะคะว่าคุณจะ อย่าประมาทยังไงคุณจะระวังยังไงแต่อย่าขั้นถึงระแวง <laughs> นะคะ เส้นบางๆนี้สำคัญมากระแวงระแวงปุ๊บเมื่อไหร่จิตตกเมื่อนั้น ระวังกับอย่าประมาทจิตจะไม่ตกถ้าคุณระวังและคุณมีคำว่าระวังและก็อย่าประมาท จิตคุณจะมีสมาธิคุณทำอะไรอยู่ให้คุณมีสติคุณมีสมาธินะคะอย่าวอกแวกนะคะอย่าวอกแวกอย่าใจร้อนอย่าวู่วามใจเย็นๆค่อยๆคิดพิจารณานะคะบางสิ่งบางอย่างมันยังมาไม่ถึงหรอกแต่คุณเครียดไปก่อนแหละ <laughs> นะคะดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือชาวราศี กันนะคะทำจิตใจตัวเองให้หนักแน่นมั่นคงแจ่มใสร่าเริงเบิกบานอย่าประมาทในชีวิต นะคะคุณต้องทำแบบนี้ชาวราศีกันคุณต้องบริหารจัดการตัวเองแบบนี้ก่อนอันดับแรกนะคะ แล้วก็มีเรื่องที่ต้องระวังนะคะอาจจะแล้วแต่คนถ้าคนไหนที่เคราะห์กรรมเยอะ นะคะคุณก็จะเจออาจระวังอาจมีอุบัติเหตุนะคะหรือบางคนอาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุก็ได้อาจจะมีการย้ายงานย้ายที่อยู่ลาออกตกงานอะไรอย่างเงี้ยก็มีหรืออยากเปลี่ยนงานใหม่หรือด้วยความกดดันในสถานที่ทำงานคุณก็อาจไม่อยากอยู่ก็ได้นะคะ ถึงเวลาที่กฎแห่งกรรมมันทำงานมันจะบีบบังคับเราทุกวิถีทางนะคะทำใจยอมรับ นะคะทำใจยอมรับอย่าไปดิ้นรนกับสิ่งต่างๆที่มันมากระทบจิตใจของเรานะคะไม่อยากให้ชาวราศีกันไปดิ้นรนไปทุรนทุรายกับมันคุณต้องยอมรับว่าอะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิดบางครั้งคุณต้องคิดแบบนี้เพื่อให้คุณรู้จักปล่อยวางแล้วก็มีสติมีสมาธิอย่าประมาทแต่อย่าขั้นระแวงนะคะ เส้นบางๆระหว่างระวังกับอย่าประมาทกับคำว่าระแวงเนี่ยมันใกล้กันระวังกับอย่าประมาทมันจะยังมีสติคุณจะยังมีสติแต่ถ้าขั้นถึงขั้นระแวงคุณไม่มีสติแล้วนะคะชาวราศีกัน สิ่งสำคัญที่สุด นะคะชาวราศีกันย์ คุณต้องใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวคุณต้องใช้ความนิ่งความสงบความเยือกเย็น สยบความเคลื่อนไหวต่างๆนะคะตั้งสติตั้งสมาธิแม้แต่ธุรกิจการงานก็ตาม ถ้ามีปัญหาในธุรกิจการงานแม้แต่เงินขาดสภาพคล่องในธุรกิจก็เหมือนกันคุณใจเย็นๆตั้งสติมีสมาธิค่อยๆแก้ไขค่อยๆไปแล้วบางครั้งคุณก็ต้องยอมรับว่าอะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิด เมื่อถึงช่วงเวลาที่กรรมมันทำงานมันไม่มีอะไรหยุดยั้งมันได้นะเราทำได้แค่ทำจิตใจยอมรับความจริงนะแล้วก็ปล่อยวางแล้วก็ไม่ยึดติด นะคะถ้าคุณทำได้ถ้าจิตคุณสงบจิตคุณมั่นคงคุณจะพบแสงสว่าง ชาวราศีกันย์จิตคุณต้องทำให้จิตสงบจิตมั่นคงก่อนนะคะคุณถึงจะพบแสงสว่างนำทางชีวิต ถ้าคุณจิตไม่สงบไม่มั่นคงคุณก็จะเจอแต่ความมืด มืดมนมืดแปดด้านประมาณนี้นะคะดังนั้นคุณต้องทำใหม่ ตั้งสติตั้งสมาธิฝึกทำสมาธิฝึกใจให้สงบนะคะถ้าจิตคุณสงบปัญญาคุณจะเกิดคุณมีสมาธิปัญญาคุณจะเกิดพูดง่ายๆคุณจะพบแสงสว่างนะนำพาในชีวิตแน่นอนแล้วมันจะ เกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะชาวราศีกันย์ นะคะเมื่อคุณพบแสงสว่างมันจะนำพามาซึ่งสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ ไม่ว่าจะได้หน้าที่การงานหรือธุรกิจก็ตามบางครั้งคุณทำงานอยู่คุณรู้สึกเครียดกดดันกับเรื่องรายได้มันไม่พอ ถ้าคุณจิตสงบนิ่งรอได้ใจเย็นพอนะคะดีไม่ดีอาจมีโอกาสได้ปรับได้เลื่อนเงินเดือนด้วยได้ปรับเงินเดือนได้เลื่อนเงินเดือนเงินเดือนอาจจะเพิ่มขึ้นรายได้อาจจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้น นะคะรายได้จะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นบางคนอาจจะเครียดสถานการณ์การเงินหรือเปล่ามีภาระหนี้สินหรือภาระที่ต้องจ่ายต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ คุณรู้สึกว่าเงินมันเข้ามางวดนี้มันไม่พอแน่อะไรอย่างเงี้ย คุณต้องใจเย็นๆค่อยๆสงบถ้าคุณทำจิตใจให้สงบนิ่งได้นะเยือกเย็นได้มีสมาธิ มีสตินะคะเงินมันจะมีทางหลั่งไหลเข้ามาอีกทางหนึ่งเพิ่มให้คุณ นะมันจะมีเงินเข้ามาช่วยคุณอีกแน่นอนแต่คุณต้อง อย่าวิตกอย่าหวาดกังวลเกินเหตุ นะคุณต้องมีสติตั้งรับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้นะสำคัญมากที่สุดนะตอนนี้ชาวราศีกันย์คือสติ <laughs> สติสมาธิอย่าประมาทอย่าขั้นระแวงห้ามระแวงอย่าประมาทอย่าถึงขั้นระแวงแค่นั้นนะคะถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการเงินการเงินมันก็จะมีเงินเข้ามาช่วยถ้าคุณมีปัญหาเรื่องหน้าที่การงานมันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาช่วยให้คุณผ่อนคลายและสบายได้และดีขึ้นสถานการณ์มันจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีแต่ ก่อนที่มันจะดีคุณต้องจัดการทำสมาธิทำจิตใจตัวเองให้มีสติมีสมาธิแล้วปัญญาแสงสว่างมันจะเกิดขึ้นนะคะคือทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณถ้าคุณยังเลือกที่จะเครียดกดดันทุกข์เศร้าหวาดกลัวหวาดระแวงคุณก็จะตกอยู่ในภวังค์อย่างนั้นนานแต่ถ้าคุณเลือกที่จะยอมรับ อะไรจะเกิดก็เกิดก็แค่อย่าประมาทระวังไว้ แค่นั้นนะคะแล้วก็ตั้งสติมีสมาธิทำจิตใจให้ผ่องใสนะคะให้สบายไม่ขุ่นมัวนะคะแล้วสิ่งดีๆมันจะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาช่วยเหลือคุณไม่รู้จะมาจากทางไหนตอบไม่ได้ใครเจอปัญหาเรื่องแม้แต่เงินขาดมือในธุรกิจ ขาดสภาพคล่องในธุรกิจอยู่ดีก็อาจจะมีเงินเข้ามาโดยที่ไม่คาดหวัง นะคะโดยที่คุณไม่ตั้งใจมันก็จะมีเงินเข้ามาช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าคุณทำจิตใจไม่ได้มันก็ยากที่จะเข้ามาแต่ถ้าคุณทำจิตใจได้มันก็จะเข้ามานะคะชาวราศี กันย์นะคะหน้าที่การงานการเงินธุรกิจนะคะต่อไปเข้าสู่เรื่องความรัก ความรักนะคะ คือถ้าคุณต้องคิดว่าถ้ามันไม่ใช่ยังไงมันก็ต้องจบนะคะมันไม่ใช่ยังไงมันก็จบความสัมพันธ์ของคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามคนคุยแฟนหรือแต่งงานถ้ามันไม่ใช่มันก็ต้องจบนะคะ คุณอย่าไปเครียดคุณต้องรู้จักปล่อยวางเรื่องความรักด้วยนะคะคุณเอาจิตเอาสมาธิคุณเอาความรู้ความสามารถของคุณไปใช้ในหน้าที่การงานธุรกิจก่อนความรักถ้ามันไปไม่ได้ ก็ถือว่าไม่ใช่คู่กันทำบุญร่วมกันมาแค่นี้ก็ต้องปล่อยไปนะคะ ถ้ามีโอกาสถ้ามันถึงขั้นต้องเลิกลาหย่าร้างก็ไม่ต้องนะคะไม่เป็นไรนะคะคุณถ้าคุณจบได้ดีไม่ดีนะคะถ้าคุณคู่ไหนที่มีปัญหานะคู่ไหนที่มีปัญหาไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตามสถานะไหนก็ตามนะคะสถานะแฟนหรือแต่งงานแล้วก็ตามถ้าคู่ไหนที่มันไม่ใช่มันมีโอกาสที่จะจบที่จะเลิกลากันแน่นอน นะคะแล้ว มันจะมีคนดีๆคนใหม่ๆเข้ามานะคะแต่ก็ระวังมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาหลอกลวงคุณเช่นกันเขาเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ คือพูดง่ายๆคุณต้องตัดคนไม่ดีทิ้งออกไปให้จากชีวิตให้ได้ก่อน แม้แต่คนโสดก็มีโอกาสเจอคนที่ดีเข้ามาแต่ก็มีโอกาสที่จะเจอคนที่มาหลอกลวงคุณเช่นกัน มันตอบไม่ได้ว่า ผลกุลผลบุญผลกรรมที่คุณทำกับเขากรรมดีหรือกรรมชั่วมากกว่านะคะตั้งแต่อดีตชาติจนถึงณปัจจุบันมันการันตีไม่ได้ แต่ถ้าคุณผ่านหรือผลักดันเจ้ากรรมนายเวรผลักดันคนไม่ดีออกจากชีวิตคุณได้ คุณจะเจอคนที่ดีคนที่ใช่ คนที่ลงตัวกับชีวิตคุณเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอน นะคะคุณต้องหาเขาให้เจอ คุณต้องหาเขาให้เจอ เขาจะมาด้วยความหนักแน่น ความจริงใจ ความซื่อสัตย์ ความที่เขาต้องการที่จะสร้างชีวิตคู่สร้างครอบครัว มีความสุข ไปด้วยกันสร้างความเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกันกับคุณ มีคนนั้นเขาจะเข้ามานะคะ แต่คุณต้องหาวิธีจัดการคนไม่ดีและคนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรออกจากชีวิตคุณไปก่อนให้ได้ก่อนอันดับแรกนะคะ ส่วนคู่ไหนที่มีปัญหากันอยู่ นะคะคุณต้องเป็นคนตัดสินใจเองว่าความสัมพันธ์นี้คุณจะไปต่อหรือจะพอ คุณต้องเลือกเองนะคะถ้ามันมีปัญหาเลือกที่จะไปต่อ คุณก็ต้องค่อยๆประคับประคองมันไป นะคะ แต่ถ้าคุณเลือกที่ว่ามันไปต่อไม่ได้จริงๆ เขาก็ไม่ยอมไปต่อกับเราจริงๆ อันนั้นก็ต้องปล่อยไปตาม ผลกรรมของแต่ละบุคคลนะคะ แล้วรอเปิดโอกาสให้คนดีๆเข้ามาในชีวิต นะคะ ชาวราศี กันย์โอเคสำหรับคลิปนี้ชาวราศีกันย์นะคะหมั่นทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะหนุนนำให้ดวงชะตาท่านจากที่จะต้องพบเจอปัญหาอุปสรรคมากอาจจะทุเลาเบาบางหรือน้อยลงนะคะมันจะเปิดทางสว่างให้ท่านไปพบแต่สิ่งที่ดีๆคลิปนี้ขอให้ชาวราศีกันย์ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ